อ้าว
อ๋อทำไมผมไม่ได้อยู่บนเครื่องบินอ่ะ
ฮะ
เออ
ผมอยู่ในแมปอ่ะ
อยู่ในไหนนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยวะ ออกเกมเข้าใหม่ก่อน มันก็ขึ้นนับเลขปกตินะ
เข้าเข้าใหม่ทันอยู่
อ๋อมันขึ้นปักหลุด
ไม่ผมบอกเข้าใหม่
หนึ่งตี้สองตี้สามตี้
แล้ว
รถฮอกรถฮอกรถฮอกไม่มีเลยอะเนี่ย
แล้วโดด หนีออกดีกว่าเพื่อนหลุด
รถฮอกได้นะเพื่อนฮัลโหล
โอเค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 
รถฮอกไม่มาเลยอะมันไปโบหยาดหมดเลยคืออะไรวะเมืองนี้
ลงบวกบ้าง ไหลไปแล้วไหลไป
อ้าวทำไมมันอัปเดตวะ งงวะ
นะพวกตีกันละ
โบ๊ทต้องมาหาเราใช่ไหม
น่าจะใช่ เดี๋ยวมันตีกันเสร็จแต่มันก็มาหาเราเองแหละ
หรือเราจะเซอร์ไพรส์ด้วยการไปหามัน
อืม
ได้หมดครับ
ฟาร์มเสร็จแล้วก็เอาของมาให้มัน อ๋อไปคิวมันไปคิวมัน
เอาอย่างนั้นเลย
พูดจาไม่สุภาพเลยอะ
เอาไปให้มันจะดูหยาบไป ต้องเรียกว่าเอาไปเสิร์ฟ
เอ้ย
<laughs> มีคูณหกเหลือนะครับ
มันใกล้เก็บไปก่อนเลย
อยู่ที่มาร์คเลยครับ
เอาดอกดอกแดกหลุดไปเลยเหรอ
เขาบอกเขาอัปเดตเหรอ โทรศัพท์ขึ้นอัปเดต เอ้ยไม่ใช่โทรศัพท์เกม
คูณหกเหลือนะครับ คูณหกขอแลก red dot นะครับ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวหาให้ เจอเดี๋ยวเก็บไว้ให้ หกคูณหกเลยต้องอันหนึ่ง เยอะจังวะ
เจอเจอแล้วนะเจอแล้วนะ red dot
โอเค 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 คูณแปดเหลือครับ
โอ้ เอาเลยอย่างนั้นอ่ะ
ของของเยอะจัด
เพื่อนขิงปะเนี่ย
อยู่ในบ้าน <laughs> ไม่
เอาไหนบ้านไหนบ้านไหน
เนี่ยเนี่ยผม mark ไว้แล้ว mark สีน้ำเงิน
โอ้โห
mark สาม อยู่ไกลหรอเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ร้อยกว่าเมตรไม่เป็นไรเพื่อนจะถึงแล้ว
โอเค ไม่ได้ขี่แต่มันเจอพอดี เราอยู่นอกวงไหมอ๋อไม่อยู่ เราจะเอาระบบลำเลียงฉุกเฉินไหมครับ
อืมจะเดินไปใส่มันอ่ะ
ได้ ได้นะไปลงเขาเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
เอาเอา
ผมใช้ไม่เป็นนะมันอยู่เนี่ย <laughs> เออใช้ยังไง
มีปลายปืนบ้างไหมเหลือเหลือลดแสงก็พอ
ปลายปืนไอ้รถรถแสงน่าจะอยู่บ้านไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวๆผมไม่ได้เก็บมาอันหนึ่ง มีท้ายปืน เอ็ม โฟร์ เก่ากับ เอ็ม โฟร์ ใหม่
ใช้อักไปแล้วไม่เป็นไร
โอเค
เข้าได้ไหมเพื่อน
อะไรครับ อ๋อ คนใหม่ คนใหม่
ท็อปเข้าได้ปะ
เขาน่าจะ ฮัลโหล เขาได้ไหมครับ เอาไหมไอ้กระเป๋าลำเลียงมันใช้ยังไงนะ
อ่าเอาไว้ในตัวแล้วคลิกขวา
ข้ามไปก่อน
เราเอาใส่เข้ามาใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนวางเหมือนตั้งจักรยานอะ
แล้วคลิกขวา อ่ะ ผม ผมวางแล้วนะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงผมเลยครับ มาร์คสาม
อ่ะ กลางเรียกแล้วเหรอ
เรียกแล้ว
เรียบร้อยเพื่อนยังไม่เข้า
เอ้า เออว่ะ ลืม
เก็บได้ปะ
เดี๋ยวดูกัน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 ไม่ได้
เบอร์สี่ไปไหนอะนะเบอร์สี่ไปยิง
แล้วเสียมอไซค์ไป
มารถร้อยแล้วก็ตัดรถส้มมัน
เรามีลำเลียงแล้ว
กลับมาไม่ทันนะ
เราไม่ต้องเอารถร้อยแล้ว
กลับมาทันไหม
อัน
ไวกว่านี้ เร็วกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยโลท็อปเข้าได้มาปะ
ท็อปเล่นร้านเกมมั้งน่าจะบั๊กแล้วเป็นมั่วไปหมดเลย
อ๋อ ไฟล์มันเสียใช่เหรอ
เออเห็นได้ยินเสียงแทรกอยู่
เอาลงหอคอยเลย
ข้างบนเหรอ
เนี่ยผมลงในหอคอยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เลย เลยอ่ะ
ทำไมมันวน วนไม่เข้าหอคอยเฉย อ๋อมีมีขึ้นไป ตลกว่ะ
มีคูณแปดกันด้วยนี่สบายเลย
สบายแล้ว
เอากระสุนก็หากระสุนกันไปเยอะ
อืมอืมอืม
อย่างอื่นทิ้งไว้ข้างล่าง
กระสุนอย่างเดียวเลยกระสุนเขียวอย่างเดียวแล้วนั่นแหละหาเลย
อ้าวได้เก็บเสียงด้วย เดี๋ยวขึ้นไปเสิร์ฟให้ไหม เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้ เฮ้ย มีที่รูดนี่
มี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 ขึ้นมาได้
จะเดินทำไม
ใช่เราแค่หากระสุนให้พร้อมก็พอ
จะอยู่บนนี้ใช่ไหมผมเอาขนทิ้งไว้
ตรงนี้จะ
โบ๊ะโบ๊ะอ่ะเดี๋ยวผมไปหาข้างล่างต่อเอาเลย
สบายสุดแล้วมั้ง นะตรงนี้นะ เฮ้ยเราเราไม่ใช่กลางวงแล้วว่ะ <laughs> กลางวงน่าจะไปจบ ใต้เนินนี้ละ
แต่เราได้เปรียบ
แต่เราได้เปรียบอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับ
มีรถกันไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ซอมเบอร์มีรถไหมเหรอ
ไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลยลงมานี่อย่างเดียวเลย
กำลังวิ่งเล่นอยู่ ผมไม่เคยมาด้วย
เฮ้ยกระสุนเยอะไป
เผื่อได้ใช้ไงเอาไว้ก่อน เสียงรถมายิงเลย
รถเพื่อนเราใจเย็น
<laughs>
ๆยิงที่อื่นไม่คมแต่ยิงรถเพื่อนคม
น่าจะอย่างนั้นละ
มาดูส่องตรงที่มาร์คซิ ยี่สิบคน
ระเบิดควันแปดลูก
สวย
จะได้ใช้หรือเปล่า ได้อยู่แล้วล่ะ บีบขึ้นมาหาเราเดี๋ยวนี้วง
ถ้าเดทมานี่คือล็อกผลเลยนะ โกงเลยละ
ต้องแจ้งความปะ
นิดเดียวเอง บ้าเลย
รถใกล้เบอร์สามครับ
มีรถมาเหรอ
รถจอดอยู่ใกล้เบอร์สาม
อ๋อ ไปแล้ว ไปจ้ะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้เปล่าวงนี้
ผมไปเล่นบ้านนี้นะถ้าเพื่อนไม่ใช่ผมไปเอา
เอาเอาไปกันสองคนก็ได้
นะค่อยๆย่ำต๊อกลงไป บ้านข้างล่างอะระวัง เจอพวกนอนอยู่ในบ้าน
มันจะขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นลายเครื่องบินอะเผื่อมันโดดลงไปสุดท้ายแล้วมันนอนไป
รถยังอยู่ข้างหน้า
เสียงรถเพื่อนนะ เช็คบ้านก่อน
ลงไปเล่นริมหาดให้
โอเค โอเค เดี๋ยวขอเช็คบ้านตรงนี้ก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เฮ้ย เปิดฉากเคาะกันแล้ว ไปไปไหลลงไหลลง อืม
มีตัวมาผม
โอเคเดี๋ยวรอก่อน
ยิงพร้อมกันได้อะโล่งเลย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ผมยังอยู่สูงกว่าเขา แต่ถ้า
รถสองคัน
ผมไปถึง ถ้าเบอร์สี่พร้อมก็ยิงได้นะ
เฮ้ยเบอร์สี่ซัดแล้ว
เอาแล้วต้องยิงแล้วแหละล่วงไปแล้ว เวียดนามด้วย
ออกซ้ายไปแล้ว ทิ้งรถไว้คันหนึ่ง มันชาร์จเบอร์สี่เบอร์สี่อะ
น่าจะใช่
มันวิ่งไปหาเพื่อนอะไร
จริงเหรอ
มันไปมันไปที่อื่นมันไปที่อื่น มันเจอตี้ใหม่มันเจอตี้โดนเสร็จ
โอเคดึงเลย
ดึงนะครับ
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างมีอีก
ข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งมานี่ โอเคเดี๋ยวรับเอง เล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ย ปืนนี้อัพเต็มแล้วเหรอ เอ็ม โฟร์ อะ
ยังครับ
เฮ้ยเฮียยิงไม่คม โอ้โห ตัวครับตัวครับ หน้าผมหน้าผม
ตัวเดียวเหรอ
ใช่ตัวเดียวผมเห็นตัวเดียวหน้าผม อ้ายยิงไม่คม
คนเดียวก็แย่แล้ว
สวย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 
หน้าผมมี
ดึงอักไม่ลงจริงๆโอ้โห
ถอยไปไหนอะ
มันเอารถผมถอย
ไปเลยเหรอไม่จอดเหรอ
จอดตรงนี้
บ้านเห็ด
เรือน
อื้อหือ
สองนัดไม่ตาย
ห้อยหลวงพ่ออะไรวะ
มันตีกันเองอยู่อะ
ใช่ นั่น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 
ชาร์จได้มันตีอยู่
อ๋อมันโดนโต๊ะ
คนละที่กัน
ตีล่างโดนตีล่าง
ใช่
เด็กเกินไอ้สัตว์นึกว่าตายฟรี
สวย
ตายเลย
เออผมเมื่อกี้ผมดึง
เฮ้ย
ดึงอักไม่ลง
สอง
สองหนึ่งสองหนึ่งอยู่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 ฝั่งนู้นแหละมันโดนยิงมาจากฝั่งนู้นอ่ะ
สองหนึ่งนี่หว่า
ใช่ใช่ ไม่ผมว่าแถบล่างๆหน่อยขวาหน่อย ไอ้ใช่ใช่นั่นน่ะผมเปิดนะระวังระวัง ต้นไม้ไหนสักต้น ใช่ไหมรถคันนั้นไหม
มีรถมีรถมีรถ
เออ ล็อกต้นไม้ไหม เพราะเสียงตอนนั้นมันโดนเคาะมา
เก็บ
กลัวเนินต่ำนี่วะ ไม่เห็น
ก็อ้อม
รอวงก็ได้
อ่าโอเค
เนี่ยขนาดนั้นก็ไปรู้แบบ ประมาณจะ
บ้านเห็นหรือเปล่านะ
อย่างนั้นไม่ดีเลยนะ
<laughs> ไม่ได้เช็คด้วยไอ้นี่ก็ไม่ได้ขึ้นไป
อ้าว
เอ้า
โดนวง ไม่ให้คิวด้วย
ใจร้ายมาก
โคตรใจร้าย